ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม Shadow นะครับ ก็ ที่ผมประกาศปิดช่องไปผมก็ทำเล่นเฉยๆนะครับ อันนี้ผมก็กลับมาทำแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ทำลงคลิปทุกวันนะครับ ก็จะเล่นเกมนะครับ เล่นชิวๆเลยนะครับ มาเริ่มเล่น Shadow Fight สอง นะ โอเค กดเริ่มเกม อ่า ก็ สู้กับตัวไหนดี อันนี้เหรอ วงเล็บพิฆาตนะครับ ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก อะไรเนี่ย ที จี อะไรเนี่ย ไม่รู้ชื่อมัน ก็จะ สู้กันนะครับ ปิดเพลงไว้อาจจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ โอเค สู้มันนะ สู้มัน มาดิ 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 ฮะ เอาเหรอ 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 เออ เอาเหรอ เอาเหรอ ชนะครับ อันนี้อ่ะผมใช้โปรเล่นนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้โกงโปรหรอก ผมไม่ได้โกงเหมือนคนอื่นนะ แต่ผมก็จะเล่นแบบผ่านไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัวรองหัวหน้านะครับ เลขาบอสนะครับ ก็บอสตัวที่สองนะ ก็ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ไม่รู้ ลองสู้ดู อาจจะตึงก็ได้ ไม่รู้ อาจจะตึงก็ได้ อาจจะตึงก็ได้มัน โอ๊ย มันเล่น เล่นสกปรก อืม เล่นสกปรก โอ้ ดำเตะพิฆาต โอ้ เรียบร้อย โดนอะไรไม่รู้ ตายคาที่เลย มาดิ มาดิ แพ้แล้ว เรียบร้อย เอามีด เอามีด ใบจักร ใบจักรสังหาร ใบจักรสังหาร มาดิ ลูกเตะ จบ ต่อไปฤาษีนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่านะ โอเค ก็ เล่นไปชิวๆนะ ไม่คิดอะไรเยอะหรอก มาดิฤาษี เก่งมากใช่ไหม มีพลังวิเศษใช่ไหม ลูกน้องเยอะใช่ไหม เก่งใช่ไหม เก่ง เก่งใช่ไหม โอ้ย เก่งใช่ไหม โดนลำเตะก้านคอไปดิ มาดิ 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 จะใช้พลังวิเศษเหรอ โอ้ย มาเลย โอ้โดนเลย มันจะใช้พลังวิเศษพลังกากาก แต่มันตึงมากนะ ถ้าเราจะไปชิงอาวุธมันมันไม่ให้เราง่ายๆนะมันมันตึง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เอาคืนให้ นี่ครับ ก็จะ มาด่านสามแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย